New Say Hello หก สำหรับชั้นป .หก ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และเป็น Workbook เช่นเดิม
มาเรียนกันต่อหน้า ยี่สิบสี่ นะครับผมป .ห้า Fly with English นะครับ หนังสือที่ชื่อนี้นะครับนะในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัด เข้าในเนื้อเรื่องเลยนะครับ นั่นก็คือทักษะการเขียนคำสั่งก็บอกว่า look and write ให้นักเรียนดูนะครับ ดูภาพแล้วก็ให้เขียนนะครับประโยค ให้ use the words นะครับ ให้ใช้คำศัพท์ in the boxes นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม to help you เพื่อที่จะช่วยคุณ ก็คือคำศัพท์นี้นะครับนะคำศัพท์ว่า buy vegetables และก็ cook dinner buy vegetables นะครับ อ่านว่า vegetable นะครับนักเรียนอย่าอ่านว่า vegetable นะครับ อ่านแค่สองพยางค์ก็คือ V E G E นะครับให้อ่านว่า veg นะครับ V E G อ่านว่า veg นะครับ แล้วก็ T A B L E อ่านว่า table นั่นเองนะครับ vegetable นะครับ อ่านเร็วๆก็เป็น vegetable ที่เราอ่านกันผิด เพราะว่าเราไปอ่าน V E G อ่านว่า veg นะครับ แล้วก็ G E T อ่านว่า get เราก็อ่านเป็น vegetable นะครับ ผิดนะครับนะให้อ่านสามพยางค์เท่านั้น ดังนั้นก็ไม่ต้องเติมอะไรมากนะครับ แค่เอาคำศัพท์เหล่านี้มาเติมคุณครูก็นำมาเติมให้แล้วนะครับ ก็คือว่า buy vegetables นะครับ ตรงนี้แล้วก็ cook dinner มาใส่ไว้ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ ให้เราเติมเข้ามานะครับ เพราะว่า my family เนี่ยไม่มีในในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ก็เลยแปลว่า I am going to the supermarket be going to นะครับ แปลว่าจะนะครับ ทีนี้ข้อนี้นะครับ พิเศษไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ลูกตั้งใจฟังให้ดีนะครับนะ ในเมื่อแปลว่าจะนะครับ ฉันจะ to หลัง to จะตามไปด้วยกริยาช่องหนึ่งนะครับ ตามที่คุณครูสอน แต่ในประโยคนี้หลัง to ไม่มีกริยาช่องหนึ่งนะครับ ดังนั้นประโยคนี้จะแปลว่าฉันจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะครับ หรือจะแปลว่าฉันกำลังไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะครับนะทำไมคุณครูคุณครูพูดเช่นนี้ ถ้าพูดว่าฉันกำลังไปก็คือ I am going go ให้แปลว่ากำลังไปนะครับ แต่ถ้า be going ตรงนี้ให้แปลว่าจะนะครับ ตามมาด้วยกริยาช่องหนึ่งหลัง to แต่นี่ไม่มีกริยาช่องหนึ่งนั่นก็เพราะว่าในหลักไวยากรณ์เขาบอกว่า I am going to เนี่ยมันแปลว่าจะก็จริงนะครับ แต่มันมีคำว่า going อยู่แล้ว ถ้าเราจะใช้ว่า I am going to go เขาไม่นิยมใช้นะครับนะ ในหลักภาษาอังกฤษเขาห้ามใช้ I am going to go นะครับ ห้ามใช้ก็เลยให้แปลแค่ I am going to ตรงนี้ว่าฉันจะไปก็ได้ ฉันกำลังไปก็ได้ ไปได้สองอย่างเลยนะครับ ฉันจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือฉันกำลังไปซูเปอร์มาร์เก็ตแต่พอมาตรงนี้นะครับ be going to ตามมาด้วยกริยาช่องหนึ่งก็คือ buy ตรงนี้ให้แปลว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะอย่าแปลแปลว่ากำลังนะครับ ฉันจะซื้อนะครับนะ ผักนะครับ Because ก็เพราะว่า I'm going to ตรงนี้ก็แปลว่าจะอีกแล้วนะครับนะเพราะว่าหลัง to มีกริยาช่องหนึ่งอยู่คือคำว่า cook แปลว่าปรุงอาหาร เพราะว่าฉันจะทำอาหารเย็นนะครับ มื้อเย็น for เพื่อทำให้แก่ใครครับ แก่ my family แก่ครอบครัวของฉัน โอเคนะครับ นี่นี่มาดูภาพที่สอง ภาพที่สองนี้นะครับ เขาให้คำว่า play football นะครับ เล่นฟุตบอล have a bath have a bath ไม่ได้แปลว่ามีนะครับนะไม่ได้มีอ่างน้ำนะครับ bath แต่แปลว่าอาบน้ำนะครับนะครับว่า have a bath นักเรียน แปลว่าอาบน้ำนะครับ หรือ have a shower นะครับนะ sleep ก็แปลว่านอน ดังนั้นก็เลยแต่งเป็นประโยคว่า this evening นะครับ เย็นนี้นะครับ I'm going to เห็นไหมครับ I'm going to มีหลัง to มีกริยาช่องหนึ่ง ดังนั้นให้แปลว่าจะนะครับ ฉันจะเล่นฟุตบอลนะครับนะครับ ฉันเย็นนี้ฉันจะเล่นฟุตบอล after that นะครับ ก็แปลตรงๆเลยนะครับ after แปลว่าหลัง that แปลว่านั้น ก็เลยแปลว่าหลังจากนั้น I'm going to นะครับ ฉันจะอีกนะครับ จะอะไรครับ have a bath เห็นไหมครับ ฉันจะอาบน้ำนะครับนะเล่นฟุตบอลเสร็จมาอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จ then นะครับ ก็แปลว่าแล้วแล้วหลังจากนั้น ก็แปลคล้ายๆกับ after that นะครับ I'm going to sleep นะครับ ฉันจะอีกนะครับ จะเข้านอนนะครับ แค่นั้นเอง จบเลย เพราะขอให้คำมาสามคำเราก็เอาแค่สามคำนี้มาเติมลงไปนะครับ อาจจะไปไวนิดหน่อยนะครับ จบหน้า ยี่สิบสี่ ครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ